ปึ้มหัวเท่าใดอ่ะแม่หนูจะมาอธิบาย อันนี้สามผืนเนาะพันหนึ่งแม่หนูยิบผืนนี้ห้าร้อยชิ้นเจ้าสาว ตัวนี้ยิบผืนสามร้อยตัวนี้ยิบผืนสองร้อยสองร้อยปลายสองร้อยห้าสิบสามร้อยเออ บางลูกค้าก็สามร้อยเพราะว่าถ้าว่ามีตาบบอมีซับบอเนาะลูกค้าให้ซับเออจินลูกค้าตุ้ยให้ตาบสามผืนเนาะตกอยู่พันหนึ่งพันเอ็ดราคาปึ่มหกเก้าเก้าตอนนี้เนาะพันหนึ่งก็เจ็ดแสนแล้วเนาะพันหนึ่งเจ็ดแสนแล้วทุกคนสามผืน ถ้าว่าเจ้ายิบเป็นยิบงามนะทุกคน คืนทุนเนาะแต่ว่าบ่แม่นสิคืนเดี๋ยวนี้ ถ้าว่าเจ้าไปเฮียนแล้วเจ้าไปตั้งใจเฮียน มีแม่ผู้หนึงเนาะมื้อนี้ทักมาทางเมืองทุรคมเนาะเวียงจันทน์เพิ่นเพิ่นว่าเฒ่าแล้ว แต่บ่อยากอยู่แต่ซื้อ ที่จริงก็บ่อยู่แต่ซื้อเพิ่นว่า แต่ว่าอยากหยิบชิ้นเพิ่มเอออยากสร้างรายได้เพิ่มเนาะอันนี้คุณแม่ คุณแม่น่ะคืออย่างไรคือแบบผู้ใดที่ยังหนุ่มยังน้อยเด้อทุกคนเด้อถ้าว่าเอออยากเป็นยิบซินยิบแพน่ะ อันนี้คุณแม่เป็นตัวอย่างเลยเนาะขนาดเพิ่นมีอายุแล้วแล้วก็มีเวียกเฮ็ดแล้ว แต่ว่ายังบ่อยากอยู่ลาเนาะสร้างปึ้มไปเฮียน อยากสร้างรายได้อยากสร้างอาชีพ ผู้ใดที่หนุ่มที่น้อยเด้อทุกคนเด้ออันนี้คือทางเลือกเนาะอันนี้คือทางเลือกทุกคน หรือว่าทางรอดเนาะทางรอดของเอ่อผู้หญิงผู้หญิงที่บ่มีโอกาสอันสมมุติว่าบางคนก็บ่มีโอกาสไปเฮียนเนาะอยู่แต่เฮือนแต่ซ่านบ่หรือว่าอยู่บ้านเนาะบ้านนาแห่งกะเต็กให้เอาลูกเอาผัวเลี้ยงลูกอยู่เฮือนอยู่ซ่านจังซั่นจังซี่น่ะนะทุกคน โอกาสมาถึงแล้วเนาะโอกาสมาถึงแล้ว ทุกคนความรู้มาถึงแล้ว เป็นยิบซินโดยงบน้อยๆน้อยแห้งทุกคนตอนนี้นะราคาพันเดียวก็สามารถเป็นได้แม่หนูไปเฮียนมาสามมองมองทำอิฐเท่าใดแม่หนูก็บ่จื้อแล้วแต่ว่าไปเฮียนวันที่สองเดือนละพันแม่หนูเฮียนอยู่สามเดือนเบิดไปสามพันยังบ่รวมค่าเที่ยวค่ากินค่าเที่ยวเนาะเออค่าเที่ยวไปเที่ยวมานะทุกคนแล้วไปเฮียนมองที่สามเบิดสองหมื่นปลายเฉพาะค่าเฮียนบ่ได้รวมค่าไปค่ามา เออ เห็นบ่ทุกคน อันนี้งบให้แต่พันเดียว ไปเฮียนแน่หนูไปเฮียนมาบ่ได้มีบอกหัวเก็ตของแต่ละไซส์บ่ได้มีวิธีสอบความกว้างแบบง่ายแบบนี้ทุกคนแล้วการโค้งหัวก็ยังแบบ เออหันๆนี่ๆเนาะอันนั้นน่ะนึ่งมาบ่แม่นหยังทุกคนเฮาบ่กล้าถามเออเฮาไปเฮียนเฮาเป็นเด็กน้อยนึงบ่กล้าถามเฮ็ดไป เอองมไป โอ้ย ทุกคนในความโซ่ความปวด แต่ว่ามาตอนนี้โคตรง่ายเลยเด้อทุกคนเด้อเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่สนใจ แม่นให้เอาโปรนี้เลยเนาะราคาพิเศษแฮงหกเก้าเก้าเท่านั้นมื้ออื่นแม่หนูปิดทุกคนเป็นมื้อสุดท้ายผู้ใดทันก็ทันผู้ใดบ่ทันแล้วก็เบิดแล้วเบิดเลยเนาะสำหรับราคานี้จะเป็นเจ็ดเก้าเก้าหลังจากเจ็ดเก้าเก้าแล้วเนาะเดือนเก้าจะเป็นแปดแล้วบาดนี้นะเพราะว่าราคามันแม่นหนึ่งมาต้นทุนแม่หนูพิมพ์สูงสองมาเศรษฐกิจมันหยังก็แพงเนาะแล้วก็สามมาทุกคนเออมันหยังก็ขึ้นนี่แหละทุกคนแล้วแม่หนูก็เอาความรู้เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วราคานี้โคตรถูกถ้าเทียบกับเออเฮาไปเฮียนเองถ้าเทียบกับเฮาต้องเสียเวลาไปทุกคนอันนี้ถือว่าโคตรถูกแสนถูก